สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่าน พบกันอีกครั้งกับการเจาะลึกดวงรายสัปดาห์ ระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ สัปดาห์นี้ต้องบอกว่าเป็นสัปดาห์ที่ไฟในตัวคุณกำลังลุกโชน และดวงชะตาเริ่มมีการขยับขยายอย่างน่าสนใจตามหลักโหราศาสตร์ไทยค่ะ เริ่มต้นกันที่เรื่องของการงานและโปรเจกต์ต่างๆ ในสัปดาห์นี้ดาวอังคารหรือว่าเลขสามซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวเมษโคจรอยู่ในตำแหน่งที่ส่งพลังขับเคลื่อนอย่างรุนแรงทำให้คุณมีความมุ่งมั่นและมีพลังในการทำงานสูงมากใครที่เคยรู้สึกเหนื่อยหน่ายหรือนิ่งเฉยในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา สัปดาห์นี้คุณจะกลับมา active อีกครั้ง มีเกณฑ์ได้รับมอบหมายงานที่ท้าทาย หรือต้องสวมบทบาทผู้นำในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ซึ่งผลตอบรับจะออกมาดีเยี่ยม และได้รับการยอมรับจากผู้ใหญ่ในองค์กรค่ะ ในส่วนของการเงิน สัปดาห์นี้ถือว่าไหลลื่นกว่าที่ผ่านมาค่ะดาวศุกร์หรือว่าเลขหก เจ้าเรือนการเงินทำมุมสัมพันธ์ที่ดีต่อดวงชะตาทำให้คุณมีช่องทางในการหาเงินใหม่ๆ หรือมีรายได้เสริมเข้ามาจากความสามารถพิเศษของตัวคุณเอง ใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจ จังหวะนี้การเจรจาค้าขายจะได้ผลกำไรตามเป้า แต่อย่างไรก็ตามช่วงกลางสัปดาห์วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง มกราคม ให้ระวังรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องของสังคมหรือการดูแลบริวารไว้สักนิดนะคะแนะนำให้วางแผนการเงินให้ดีก่อนจะใจดีควักเงินให้ใครหยิบยืมค่ะ ด้านความรักสำหรับคนมีคู่สัปดาห์นี้ความสัมพันธ์ค่อนข้างอบอุ่นค่ะแฟนของคุณอาจจะเข้ามาช่วยสนับสนุนเรื่องงานหรือเป็นที่ปรึกษาที่ดีในยามที่คุณเครียดเป็นช่วงเวลาที่เหมาะแก่การวางแผนอนาคตร่วมกันส่วนคนโสดเสน่ห์ของคุณอยู่ที่ความมาดมั่นและความเก่งค่ะมีเกณฑ์พบเจอคนถูกใจในแวดวงการทำงานหรือจากการติดต่อประสานงานสำคัญเป็นความสัมพันธ์ที่เริ่มพัฒนาจากการเป็นคู่คิดร่วมกันค่ะ สิ่งที่ต้องระวังเป็นพิเศษในสัปดาห์นี้คืออุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆจากความรีบร้อนค่ะด้วยความที่ดาวประจำตัวเดินเร็วและแรงอาจทำให้คุณทำอะไรบุ่มบามหรือเดินชนนั่นชนนี่ได้รวมถึงอาการปวดกล้ามเนื้อบริเวณหลังและไหล่จากการทำงานหนักเกินไปอย่าลืมจัดแบ่งเวลาพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะคะ เคล็ดลับเสริมดวงในสัปดาห์นี้แนะนำให้ชาวเมษทำบุญเกี่ยวกับโลหะหรือของมีคมเช่นบริจาคเครื่องมือแพทย์หรือร่วมสมทบทุนซื้ออุปกรณ์ซ่อมแซมวัดและถ้ามีเวลาควรไปกราบสักการะศาลเจ้าพ่อเสือหรือพระเจ้าตากสินเพื่อเสริมพลังอำนาจและความเด็ดขาดในการตัดสินใจค่ะ สรุปภาพรวมสัปดาห์นี้ของชาวเมษคือสัปดาห์แห่งการลงมือทำค่ะอุปสรรคที่เข้ามาจะเป็นเพียงบททดสอบเล็กๆที่จะส่งให้คุณก้าวสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ขึ้นในปี สองพั ห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคำแนะนำดีๆ ในการรับมือกับดวงชะตา และถ้าคุณอยากเจาะลึกแบบละเอียดกว่านี้ สามารถไปฟังคลิปเต็มดูดวงรายสัปดาห์ได้ที่ช่อง YouTube แอทลัคนาสายแข็งค่ะ ขอให้ทุกท่านก้าวผ่านปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ไปได้อย่างมั่นคง มั่งคั่ง และประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนาค่ะ ขอบคุณค่ะ